ได้เฉย
มาดูกระต่ายครับกระต่ายเต็มเลย นี่ดูดิ มีแต่ตัวสวยๆ มีหลายพันเลย ราคา 1,500 1,800ฟาร์มกระต่าย นี่ฉันมีอะไรกินได้แล้วตัวหนึ่ง เห็นไหม เอ้ยปิดไปปิดไป ปิดไว้ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน
น้องขอน้องมันกัน
ปิดไว้ปิดไว้
เดี๋ยว
ถือเอาถือเบาๆ
ไป
รอก่อนดิ
โอ้ยมันกระดิ้น
ถือดีๆนะ
จับ จับ
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปรอพ่อด้วยนี่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันนอนอยู่เห็นไหม
ตัวนี้ไม่นอนอ่ะตัวนี้
เต็มเลย
หัวห่างข้างล่าง
โอ้ยเปิดพัดลมให้มันเลย ครับฟาร์มรัก กระต่าย อ๋อ มันเป็นหวัด
ได้น้องไปดูเล่นแล้ว
ได้แล้ว
แต่มันตัว
110 บาท
ครับขอบคุณครับ
ใหญ่ใช่ไหมพ่อ ตัวเราตัวใหญ่มาก
ถือดีๆถือดีลูก
น้องมดจะออกไหมจับฝาไว้ลูก จับฝา
เดี๋ยวตัว มีตัวหนึ่งตัวโตแล้ว น่าจะโ
มีเพื่อนเล่นแล้ว
ตทันกันอยู่ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะ
ครับขอบคุณครับ
เราไปทางนู้นไม่ได้
ได้กระต่ายแล้วกลับบ้านแล้ว สังเกตง่ายๆป้ายสีฟ้าครับ ฟาร์มรักกระต่าย นี่ถึงแล้ว ตาเดินไป เป็นดีๆ
มันเป็นสายพันธุ์อลิโกก้าหรือเป็น
ครับ
สายพันธุ์อลิเกเก้ มันเป็นสายพันธุ์อะไรอลิเกเก้เหรอ
ครับเดินเลยเดินไป เดินดีๆนะเดินดีๆเดี๋ยวตก
เหรอ
ไป เดินเลยเดินเลยลูก
เวลาเราเอาน้องไปไหนเราก็เอาน้องใส่ตะกร้านะพ่อเนาะ
ครับ
ถ้าเราจะเอาน้องไปด้วยอ่ะ
ครับ
เอาน้องใส่ตะกร้าไป แล้วก็ต้องเอาตาม
ระวังรถนะเดินดีๆไป นี่เราเดินมาจะสุดซอยครับ
เราก็จะเจอรถ นี่
นี่ไปเลย นี่สุดซอยครับจอดรถอยู่แถวนี้ครับจอดรถรับกระต่ายเสร็จแล้วเราก็เดินทางกลับครับ เดินทางกลับโดยใช้เส้นทาง <coughs> ซอยสุขสวัสดิ์30คือเก่าครับ ซอยสุขสวัสดิ์30วิ่งจากสุดซอยครับจอกไปกลางซอย เพื่อสี
เฮ้ยหนูล้างแม่ได้แล้ว
ครับครับเพื่อที่สีวิ่งใต้ทางด่วน ดาวคะนองครับ
ต้องกดแน่นๆไงถ้าเราจะเปิดเราต้อง
วางไว้วาง
เดี๋ยวหนูจะดูน้อง ของพี่ แต่
กระต่ายเยอะเลยอ่ะ
หูหอมอ่ะ
ไม่ดมมันอย่าหอมมัน
ไม่หนูไม่ได้หอมใกล้หนูหอม อย่า
อย่าเบาๆนะลูก
ใช่หนูจับเบาๆแต่ตัวนั้นต้องจับแรงๆใช่ไหมเพราะมันอ้วน
ใช่ กลัวมันโตทันกันลูก
นะ ตัวมันพันกันไงสีมันไม่เหมือนกัน
หลายเดือนเลย ครับ
ถ้าเราเอาสีมันไม่เหมือนกันเราก็จะรู้เลยว่าตัวไหนเป็นตัวพันเอ้ยมันจะออก เข้าไปเข้าไปเข้าไป เก่งมากน้องมันออกไม่ได้หรอกคนนั้นยืนได้เดียว
นี่
มันออก
ไหนเปิดดูดิ
นี่
โอ้ได้น้องใหม่ใช่ไหม
ใช่ มันต้องจับมือเดียวนะน้องอ่ะ น้องใช้ยานะ
มันชื่ออะไรลูก
เดี๋ยวตั้งชื่อมาก่อนคิดก่อน อุงอิงไหม
ชื่อองอิงเลยอ่ะลูก
ใช่อุงอิงน่ารักดี
อ๋อ
อุงอิงแม่ได้ชื่อใหม่แล้วนะ
โอเค
เท่ไหม
เรา วิ่งตามทางไปต่อครับ
เราก็แค่ต้องกดมันแน่นๆนะแล้วเราก็
ตอนนี้ บ่าย 2:30แล้ว
เอ้ยอ่ะ
เบิ้มนี่ระวังหนีบมันนะลูก
ไม่หนีบเราต้องกดด่าให้ล็อกอันขึ้นบนน่ะมากดให้มันล็อกอยู่ข้างล่างไงแล้วเราก็กดแน่นๆ เก่งดีนะ ที่พี่ได้น้องใหม่มา น้องใหม่เก่งมากเลยน้องใหม่ น้องเก่าเก่งจริงๆดื้อมาก นี่น้องใหม่ไม่ดื้อเลย ถ้าเราจะ เราเอาเขาไปอยู่ในกรงกับน้องใหม่ไม่ได้นะพ่อเราต้องเอาเขาอยู่ในตะกร้าก่อน ให้เขาอยู่กับย่าเขาก่อน
ครับ โอ้โหรถสปอร์ตเหลืองสวยเชียว
เราต้องเอาเขาอยู่ในตะกร้าทุกวันเลย เพราะถ้าเราอ่ะเอามันออกใช่ไหมมันจะอยู่ไม่ได้
วิ่งตามถนนขาออกมาสักพักครับกสิปอ
เห็นสะพาน
ทางด่วนครับมีไฟแดงไฟแดง ไฟเขียวไฟเหลืองแรกนี่เราต้องเลี้ยวซ้ายครับ ถ้าตรงไปถ้าห้ามบ่เลี้ยวครับตรงไปมันจะออกไป ต้นซอยสุขสวัสดิ์30ไปถนนสุขสวัสดิ์ครับถ้าเลี้ยวขวาก็จะไป ประชาอุทิศครับ <coughs> นี่เฮาสิเลี้ยวซ้ายครับ
เราไปประชา
เลี้ยวซ้ายเพื่อที่จะออกไปพระราม 2
เราต้องจอดไฟแดงก่อน
ครับต้องจอดติดไฟแดงก่อน
เราไม่ต้องเปิดไฟเลี้ยวก่อนก็ได้ เฮ้ยเราจะผ่านไปเลย ตำรวจจับแน่
ทำไมไม่ไปอ่ะ
ล้อก็ดีไฟแดงอ่ะ
มันไปได้นี่
ไฟแดงอ่ะไป ไม่ได้รอก่อนดิ
ไม่ได้ใช่ไหมต้องรอก่อนใช่ไหมเขียวแล้วไปเลยไปเลย <coughs> รอไฟเขียวครับ ไฟเขียวก็ไป
พี่ น้องจ๋าพี่มารับมันแล้วนะจ๊ะ อีพ่อน้องมันเห็นอะไรสักอย่างมันก็ข้ามมันอ่ะ น้องมันกินแมงกะพรุนปะ น้องดิ เราต้องเอาน้องเราต้องเอา เราต้องรอมันโต
วิ่งอยู่ใต้ทางด่วนดาวคะนองครับ
เราต้องให้สองตัวเนี้ยมันผสมพันธุ์ก่อน
จุดที่จะลง แถวแถวหน้าโรงพยาบาลบางปะกอกเก้าอินเตอร์เนชั่นแนล
น้องดีนะที่น้องอยู่ในตะกร้าพี่ไม่ เราก็แค่ต้องกดไงพ่อ
ระวังมันหนีบมันนะลูก
ไม่หนีบน้องอยู่ข้างใน กดได้แล้ว นี่ พวกเราได้น้องใหม่มาแล้ว เราก็แค่อย่าเอาย่ามันออกแค่นั้น ก็ได้แล้ว
พอเลี้ยวมาก็จะเจอไฟแดงอีกครับไฟแดงนี้
ทีนี้เรามาแล้วเราจะเลี้ยวไงพ่อ
จะเป็นซอยสุขสวัสดิ์26ครับเลี้ยว ซ้ายสิไปพุทธบูชา เลี้ยวขวาไปสุขสวัสดิ์26ครับปากซอยหรือว่าไปถนนสุขสวัสดิ์ใดครับ
แล้วเราจะไปไหน แล้วเราจะตรงไป
เราจะตรงไปถนนพระราม 2ครับ รอ
มันไปได้หรอ
ติดไฟแดง ก่อนครับ
จ๊ะอี นะพ่อต้องจับมือเดียวนะ
ตัวเล็กมากเลย มันตัวเล็กมากเลย
เขาบอกให้จับมือเดียว จับแค่ก้นตัวใหญ่จับเพราะเป็นคน จับมือเดียวจับมือเดียวอย่าจับแรง
ตัวเล็กอยู่เลย
ใช่ ใช่หรอ
เขียวแล้วเราเดินทางต่อกันครับ
มากเลย
โอ้ไฟเลี้ยวบ่เลี้ยวเลย ไฟเลี้ยวบ่เปิดเลยรถแท็กซี่นี่ โอ้ย
โอ้ยเจ็บไหมเจ็บไหม กันมือไว้อยู่นะ
โอ
โอ้ยพ่อขับดีๆหน่อยเดี๋ยวน้องตาย
้ ครับครับ
น้องยิ่งตัวเล็กอยู่
ครับ
อันนี้เขาก็ทำสองฝั่งนอกสะพานอ่ะ นี่เรากำลังจะทะลุ เหมือนเราจะเจอทางตัน
ใกล้จะทะลุแล้วครับ นี่อยู่ในเขตจอมทองครับตรงไปมันจะเป็นย้อนสอนครับไปไวเด้เราต้อง ออกซ้ายครับ
เลี้ยว
ออกซ้ายเพื่อวิ่งเลนซ้าย
เพราะเราจะได้เอาแสงสว่างให้กระต่ายไง
นี่วิ่งได้เฉพาะ
น้องไม่ชอบความมืดนะพ่อเนาะ
รถ สูงที่ว่าเกิน2.50 เมตรครับ
อันนี้น้องไม่ชอบความมืด
ทางวิ่งเส้น
น้องจะชอบความแสงแดด ผมก็จะทำให้น้องมีแสงแดด น้องก็ได้แสงแดดมาแล้ว ผมก็จะปิดระวังทำน้องไหมนะพ่อ
ครับ
น้องไหมนี่เสียดายนะ
อู้
เสียดายนะได้กินน้องแน่ หนูเอาน้องหลบแดดก่อน หลบแดดให้หน่อยนึงนะ เราน้องขึ้นมาก่อน เราทำให้ แล้วก็แค่ต้องเอาแสงเข้า
นี่ครับเราวิ่งมาได้สักพักครับ กะสีมา โพ
แล้วก็แค่ต้องให้มันแสงสว่าง
ถนนพระราม 2ครับ
ดีนะเขาต้องดีนะเนี่ย
จุดตัดถนนพระราม 2ตรงช่วงทางขาลงหน้าโรงพยาบาลบางปะกอกเก่าครับ เนี่ย อันนี้เป็นเส้นทางขากลับนะครับขากลับจาก ซื้อกระต่ายครับที่ฟาร์มรักกระต่ายครับ
ทุกคนรักกระต่ายกันหมดมา ทุกคนรักกระต่ายกันหมดเลยพ่อ
ครับ
ไม่มีใครยอมรักกระต่ายหรอก มีแค่พวกเราแหละชอบรักกระต่าย
นี่ครับถนนด้านหน้าเฮาสิเป็นถนนพระราม 2แล้วครับ <coughs> ถนนพระราม 2ที่มีช่วงมีการก่อสร้าง ทางด่วน
เทียป๊าป๊า
ไปครับยาวๆกันไปเลยนี่คือถนนพระราม 2นะครับ
น้องดีนะพ่อเนาะ
นี่คลิปนี้ผมสิจบ <coughs> คลิปไว้แค่เป็นทางออกครับ เพราะให้ทราบว่า มันมาผูถนนพระราม 2ครับโอเค ขอบคุณครับที่ติดตามขอบคุณที่ Subscribe ครับผมขอบคุณหลายๆครับผม